ที่ถ้ำเชียงดาวนะ เขาก็ เข้าไป โดยผมเนี่ย เป็นตำรวจเนี่ย ต้องนำหน้าเดินนำหน้าเข้าไป โอ้โหทางเข้าไปนี่แคบนะ สูงประมาณ ตอนแรกๆก็เดินก้มหัวต่อไปต้องคลานนะ สูงประมาณสักเมตรคลานเอ้า คุณอังกูรนำไปเอานำไปนำไปคลานคลานคลานเข้าไป พอไปสัก10 กว่าเมตรโอ้โหเป็นท้องพระโรงใหญ่ โอ้โหโล่งเลยแต่ก็ยังมืดนะแต่ผมมีไฟฉาย ก็ฉายดู ไม่เห็นมีอะไรสวยงามแต่รู้เป็นถ้ำ ก็รอคนหลังเข้ามา30 กว่าคน แล้วก็ มีคนก็บอก มันมีหลายถ้ำทะลุถึงกัน เอ้าคุณกูลนำไปอีก ผมก็นำคลานเข้าไปโอ้โหมันยิ่งแคบแคบมันเล็กลงเรื่อยนะแคบแคบ อ้าวรู้สึกว่าคนข้างหลังเขาตามมาเอาคลานคลานเลย พอคลานไปถึงห้องที่สองเนี่ยก็ ไปประมาณสัก10 กว่าเมตรก็เจอ โถงใหญ่มืดตื้อๆเลย มืดตื้อๆแล้วก็ ทุกคนก็เข้ามาพร้อมมัน30 กว่าคน ก็ดูเฮ้ย เห็นอะไรบ้างไม่เห็นเลยฉายดูที่ก็มืดมืดเลย อีกคนบอกว่า ต่อไปอีกมีเดี๋ยวมีอีก นี่เข้ามา ท้องพระโรงที่สองนะ เข้ามาใน10 10 20 กว่าเมตรเข้าไปในภูเขา แต่มีเพื่อนเมียคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะอึดอัดหายใจไม่ออก พอบอกหายใจไม่ออกทุกคนบอกเฮ้ยจริงว่ะอึดอัดมันบ้าเลยเฮ้ยออกดีกว่า ไอ้คนที่บอกให้เดินไปข้างหน้าเนี่ย ไม่กระเซ้ากระซีละ ผมฉายไฟเอ้ยมีทางไปข้างหน้าจริงๆ แต่ไม่เอาละอึดอัดพอเขาบอกอึดอัดเนี่ยผมอึดอัดเลย ทีนี้ ไฟฉายมีกระบอกเดียวเตรียมไปกระบอกเดียว ถูกให้คนอื่นเขา นำออกนะ ผมก็ออกเป็นคนสุดท้าย ออกเป็นคนสุดท้าย แม้แต่ละคนมันคลานกันช้าจัง30 คนเนี่ยนะ โอ้กว่าจะคนที่หนึ่งคนที่สองไป ผมก็รู้ว่ามันมีรูอยู่ข้างหลังผมแล้วผมก็เกิดจินตนาการถ้ามันมีสัตว์ประหลาด มีไอ้งูตัวใหญ่ๆอย่างที่ พี่เวทเพชรบรมเคยเล่าให้ฟังมันเลื้อยมาแล้วมัน งับเอาผมไปนะแล้วดึงเข้าไปแล้วใครมันจะมาช่วยผมวะเนี่ยผม โอ้โหมันพอมีความรู้สึกอย่างนี้ปั๊บนะ มันมี ความร้อนเกิดขึ้นที่ตรงบั้นเอวกระดูกสันหลังเนี่ยนะแล้วมันก็ค่อยๆเลื่อนมา แต่ละข้อขึ้นสูงมาสูงมาร้อนมาร้อนสูงสูงสูงขึ้นมาที่หัวกระบาลวูบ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  เกิดความวิตกกลัวมาก กลัวมากๆเลยโอ้โหแบบเฉียบพลันเลยตรงกลัวก็กลัวอย่างที่สุด วิตกกังวลยังไม่เคยมีก่อนกลัวตาย จะบอกว่าเฮ้ยมึงรีบออกไปสักที ทุกคนก็บอกรีบออกแล้วมันไปไม่ได้ไปแล้วโอ้โหจะขาดใจตายให้ได้กลัวขนนี่ลุกสู้เหงื่อการแตก โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดี ในสุดก็ได้คลาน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 ไป อากาศก็เริ่มน้อยอ้าวคลานมาจน เจ็บหัวเข่ามันต้องแต่งนุ่งกางเกงขายาวเอาไปถึงท้องพะโลง อันแรกรอต่อไปอีกให้เขาคลานคลานเข้าไป ตั้งแต่เริ่มวิตกกังวลกลัวขาดอากาศกว่าจะออกมาสูดได้ที่ปากถ้ำเนี่ยนะ ประมาณสัก20 นาทีเพราะคนมันเยอะ โอ้โหโล่งใจแล้วคิดในใจแล้วโอ้ชาตินี้กูไม่มาอีกแล้วกูไม่น่าเลยไม่น่าเป็นผู้กล้าเลยนะเนี่ย จากนั้นมา กลายเป็นคน กลัว ที่แคบและที่มืด ผลตามมายังไง เคยไปที่กรมตำรวจ แสดงว่านี่เรื่องนี้ยังเกิดขึ้นยังไม่เกษียณ จะไปตึกใหม่ที่เขาสร้างอ่ะพิพจน์ บุญญจินดาเนี่ยเป็นอธิบดีตำรวจอยู่นั่นจะขึ้นไปหา เข้าไปในลิฟต์ นี่ ลิฟต์ ปกตินะไฟไม่ได้ดับไม่แล้วพอ ลิฟต์จะปิดปั๊บเฮ้ยมันอึดอัดหายใจไม่ออกกดออกไป คนก็บอกเอ้าทำไมล่ะไม่ขึ้นไปเลยไม่เป็นไร พวกดูลิฟต์เขาก็ดีใจคนออกไป รถโหลดไปเขาก็ขึ้นไป ผมเดินบันไดขึ้นไปชั้น12โคตรเมื่อยเลย กลัวลิฟต์ ที่แคบ โอ้ทำไงวะเนี่ยไปปรึกษาหมอไปอะไรโอ้โห หมดตังค์ไปเยอะนะ ศึกษาแล้วรู้แต่กลัวที่แคบเอ้า หมอก็แนะนำว่าคุณต้องพยายามแก้โดย คุณต้องพยายามสู้กับจิตของคุณ นะมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เอ้า ให้เมียพาไปที่ ถ้ำอะไรที่ราชบุรี ถ้ำข้างคงคาวปากถ้ำกว้าง สูงใหญ่เป็นสิบสิบเมตร เอ้า เมียกับลูกเดินเข้าไปเลย ผมเดินเข้าไปได้วาเดียวถอยออกมาปั๊บเมียบอกเอาเป็นอะไร มัน ผมไม่ไหวกลัวกลัว กลัวเอาพยายามเดินเข้ามาหน่อยครับหน่อยเข้าไปปั๊บถอยออกมาอีกอันนี้ทำ ครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านครั้งที่สอง ไปโน่นอีก ไป ที่ ลูกเขาไปเที่ยวแดนเนรมิต ก็จะไปห้องผีสิงอะไรที่มืดๆอ่ะ เอ้า ลูกว่าเป็น ไอ้การละเล่นพวกเด็กเด็กอะไรเขาคลานขึ้นไปเยอะเราก็คลานเข้าไป ตามกันตามลูกไปก่อนไม่งั้น พอเข้าไปปั๊บต้องถอยออกอีก ไม่ได้ หลายครั้งหลายครานะ แต่ก็พยายาม ใช้เวลาเป็นปีครับ <laughs> ตอนนี้ก็ น่าจะหายแล้วนะ แต่ก็มันยังเป็นจิตใต้สำนึกนะถ้านอนฝันขึ้นมาปั๊บมันระลึกถึงไอ้ความจำเก่าๆก็เป็นเรื่องกันเรียกว่าฝันร้าย และก็ เป็น ความลับที่ไม่มีใครรู้แม้แต่ภรรยาและลูก ห้องนอนผมเนี่ยจะมีระเบียง เปิดออกได้มีกลอนใส่ คือถ้าหากไม่มีทางออกไปสู่ระเบียงผมจะอึดอัด ก็แค่นี้เองนี่ <laughs> ผม จากห้องนอนผมมีทางออกไปเดินกันได้ ถ้าจะออกมาห้อง นั่งเล่นดูทีวีก็เปิดออกสู่ระเบียงได้ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าอะไรอะครูโฟเบีย โรคกลัวที่แคบและมืด ระวังเลยนะ พยายาม อย่า เข้าไปสัมผัสให้นาน ให้นานแล้วพอเกิดความรู้สึกขึ้นคุณออกไม่ทัน มันจะเกาะกิน เข้าไปได้ที่มืดที่แคบเข้าไปปั๊บแล้วก็ ถึงเวลา คุณจะออกนี่ผมอยู่นานเกินไป รวมแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงกว่า ความกลัวมันเข้าไปเกาะกิน เข้าไปฝังในจิต อยู่ในจิตนั้น รู้ไว้มีประโยชน์นะไม่อยากรู้ก็ผ่านไปเลย <laughs>